สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคืนค่าเริ่มต้นของกล้องหรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือเผื่อมีคนถามเพราะเคยมีคนถามว่าเออปรับตั้งค่าในกล้องในมือถือของเราเนี่ยปรับจนมั่วไปหมดเลย เรามีความรู้สึกว่าอยากให้มันกลับไปเหมือนเดิมอะปรับไม่เป็นไม่รู้มันอยู่ตรงไหนมันจะไปมันควรจะอยู่ตรงไหนมันควรจะปรับอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออนะอันนี้ก็คืนค่าเริ่มต้นไปเลยของกล้องเนี่ยมันก็ง่ายดีเพราะเราบางทีเราทำอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยจะมีความรู้สึกว่า โอ้โห เยอะไปไหมเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะเออไปปรับค่า เอ่อกล้องมืออาชีพไว้ไปกับค่าเซลฟี่ตาโตราคาเหลาโคงเหลาคางแต่งหน้าอะไรไว้เยอะแยะแล้วมันเออ กลับไปเหมือนเดิมได้ไหมแบบที่มันที่มันไม่เคยได้ปรับอะไรเลยเนี่ยเออจะทำยังไงอันนี้มันมีในน่าจะมีในทุกยี่ห้อนะฟังก์ชันเนี้ยก็คือคืนค่าเริ่มต้นของกล้องเนี่ยอันนี้มีให้เราเลือกใช้งานใช้การกันอ่าเราไปดูในกล้องจะคืนค่าเริ่มต้นทำยังไงอ่าเมื่อเข้ามาในกล้องแล้วเราก็ไปเลือกตรงขีดสามขีดข้างบนทำไมกูกันเราไม่ทำงานโอเค โอเคแล้วเราก็ไปติ๊กตรงคำว่าตั้งค่าอ่านะอ่าตึก แล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างให้สุดเลยเขาก็จะมีการนี่นี่กู้คืนเป็นค่าเริ่มต้นแค่กดลงไปเท่านั้นเองอะไรอะไรมันก็จะกลับไปเหมือนเดิมเผอิญยังไม่อยากกลับไปเหมือนเดิม <laughs> เราก็เลยไม่กดคุณไปกดเอาละกันถ้ามันถามอะไรก็กดโอเค yes sir ไปมันก็จะกลับไปเหมือนเดิมคืออะไรอะไรที่ตั้งไว้ ตั้งแต่ที่คุณยังไม่เคยตั้งมันอ่ะเออเมื่อปรับเมื่อมากดแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็เข้าไปตั้งใหม่เอาก็แล้วกัน นิดๆหน่อยๆอ่ะไอ้ที่เราตั้งไว้อาจจะไม่อยากให้มีเสียงอยากจะเออให้มันถ่ายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะอันนี้เป็นชัตเตอร์ได้อะไรเงี้ยไปไปตั้งใหม่เอาโอเคอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีในเครื่องเออเดี๋ยวบางทีเผื่อมีคนถาม เผื่อมีคนถามมาอีกไงจะได้ส่งคลิปนี้ไปให้ดูมันจะได้ง่ายหน่อยอ่ะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่มีเราก็เคลียร์ซะให้เป็นค่าเริ่มต้นถือว่าจบเลยอ่ะ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ